ชุดแข่งเราจะเห็นกันหลากหลาย
อืม
นะครับ จริง ๆ ชุดแข่งมีมาตรฐานอะไรยังไงไหมพี่
อันนี้ก็ FIA นะครับเป็นตัวปัจจุบันละ
นั่น
รุ่นใหม่เขาก็ขึ้นด้วย DC เนี่ยนะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยปี 2024 เนี่ยเขาเป็นมาตรฐานนี้หมดแล้ว
เพราะบางคนเนี่ย ขับครั้งเดียวแล้วถอดใจเลยก็มี
ใช่บางคนไม่ชอบ บางคนไม่ชอบก็มี
<laughs> ไม่ใช่ทาง
FIA ก็ 20,000 กว่าบาท
ครับ
ถ้าเป็นคาร์บอนก็ประมาณ 60,000
แต่วันนั้นผมเห็นพี่โอมีโพสต์ราคา 300,000
ใช่ใช่
หมวกใบเดียว
ใช่
เราดูนี่ อันนี้เราชอบมากเลยยี่ห้ออะไรเฮ้ยแต่อันนี้เหมือนจะแบบเหมือนมีรูดักอากาศเยอะกว่าหรือเปล่า เฮ้ยอันนี้เหมือนเบากว่าเล็กๆว่ะ สวัสดีครับ ผม เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กันกับร้านนี้เลยนะครับ Racing Garage นะครับ เป็นร้านที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของรถแข่งนะครับ แล้วก็เป็นพวกชุดนักแข่งอะไรต่างๆ พวกนี้ที่เป็นชุด safety นะครับ รวมถึงอุปกรณ์ที่เป็น FIA นะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับผมเริ่มแบบอยากจะเป็นนักแข่งแล้ว มันคือความฝันเล็กๆนะครับ ก็เคยไปแข่งมาแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นน่ะอุปกรณ์เราก็มียังไม่ครบ แล้วก็ต้องยืมเขาอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยอยากที่จะเตรียมอุปกรณ์บางอย่างให้ครบนะครับ วันนี้เราเลยจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูกันว่าอุปกรณ์ที่นี่เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาเป็นยังไงบ้าง แพงหรือเปล่า หลายๆคนคงอยากรู้ว่าอุปกรณ์ที่เป็นแบบพวกชุดแข่งหมวกกันน็อกถุงมือนะครับ มันแพงไหม ราคาเราสามารถซื้อได้หรือเปล่า เริ่มต้นเท่าไหร่อะไรยังไง ก็สำหรับใครที่มานะ อันนี้ S9 ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่ง อันนี้เป็นโอมฟอร์ดวิวน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกล้อแม็กนะครับ ส่วนร้านของพี่เขา Racing Garage นี่ทางเข้า แล้วก็ต้องเดินขึ้นบันไดไปโน่น เขาจะมีป้ายบอกตรงนี้ Racing Garage ชั้น 2 เห็นร้านแล้วอย่าเข้าผิดนะ ต้องเดินขึ้นไปก่อน และตอนนี้ครับเราอยู่กับเจ้าของร้านแล้ว สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อโอครับ Racing Garage
นะครับพี่โอ Racing Garage ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการแข่งรถ รู้จักพี่โอเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับพี่โอเปิดร้านมากี่ปีแล้วพี่
ปีนี้ก็น่าจะ14-15 ปีละ
14-15 ปี นอกจากเป็นเจ้าของร้านก็เป็นนักแข่งด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้ หลายๆคนอยากรู้พี่อย่างหมวกที่ใช้ในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ
ครับ
มันแตกต่างกับพวกหมวกกันน็อกทั่วๆไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ก็คือหมวกพวกนี้ก็คือเขาเรียกว่าใช้ในการแข่งขันนะครับ
ครับ
ก็จะมีมาตรฐานก็คือจะมีหมุดฮานจะมีผ้ากันไฟอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เพราะว่าแข่งรถมันมีเกี่ยวกับเรื่องพวกการไฟไหม้ด้วยอะไรเงี้ย ใช่
ผมเคยเจอว่าหมวกอ่ะ บางตัวก็จะเป็นมาตรฐานอื่น มันจะมี FIA ตัวหนึ่งมันจะมี
Snell
ใช่ไหมครับ เป็นอีกตัวหนึ่ง
มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งFIA เนี่ยมันก็จะผ่าน Snell
ครับ
ทั้งหมดแหละ แต่ว่าหมวก Snell เนี่ยก็คือ
อ๋อ
ก็ได้มาตรฐานระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้น FIA นะฮะ
ครับ
ถ้ารายการมาตรฐานเนี่ยส่วนใหญ่ก็ Snell ก็ยังใช้ไม่ได้
อ๋อก็แล้วราคาใกล้เคียงนะบางตัวเนี่ยราคาของ Snell นี่บางตัวก็แพงกว่า FIA ก็มีที่ผมเห็นราคานะบางอย่าง
ไม่ส่วนใหญ่ Snell นี่จะถูกกว่า FIA ครึ่งหนึ่ง
อ๋อเหรอครับ
คือ Snell เนี่ยเขาจะไม่ไปขออนุญาต FIA
ครับ
ไอ้ที่มันแพงเนี่ยเพราะมัน
อ๋อ
ไปขอ FIA นั่นแหละ
อ๋อ
คือจริงๆอ่า
คือต้องจ่าย FIA อ่ะถึงจะได้แบบ license FIA มาครับ
ครับ
ไอ้ที่มันแพงก็เพราะไปจ่ายเขาเนี่ยแหละ
อืมก็ต้องดูดีๆเพราะว่าจะแข่งขันรายการไหนจริงๆถ้ามี FIA เนี่ย FIA แทบจะแข่งได้ทุกรายการ ของการแข่งขันถูกไหมพี่
ใช่ครับถ้าเป็นการแข่งขันรถยนต์มาตรฐานเนี่ยก็คือใช้
ครับ
FIA ก็คือแข่งได้หมดอ่ะ
ครับ อย่างหมวกถ้าเป็นหมวกกันน็อคที่เป็น FIA ราคาถูกสุดของพี่โออยู่ที่เท่าไหร่พี่
ตอนนี้เรามีโปรอยู่นะครับเป็นอะไรตัว
ครับ
TB6S นะครับ
ครับ
19,900
ตัวที่ผมซื้อนั่นแหละ
ครับ
<laughs> คือได้มาตรฐานอยู่แล้วแข่งได้ทุกรายการเหมือนกัน
ใช่
นะครับแล้วทีนี้หมวกที่มันถูกมันแพงมันขึ้นอยู่กับอะไรพี่โอ
อย่างถ้าเป็นคาร์บอนเนี่ยนะครับมันก็จะหนึ่งได้ความเบาสองความแข็งแรงแล้วก็ได้หล่ออะไรเงี้ย
ครับ ได้เท่
ได้หล่อเฉยๆแล้วก็แบรนด์
ครับ
ถ้าอย่าง Bell อย่างเงี้ยก็ ส่วนใหญ่ถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาใกล้กันก็อย่างหมวก FIA ก็20,000กว่าบาท
ครับ
ถ้าเป็นคาร์บอนก็ประมาณ60,000
อืม
ครับ
ฮะแต่วันนั้นผมเห็นพี่โอมีโพสต์ราคา300,000
ใช่ใช่
หมวกใบเดียว
ใช่
อันนั้นยี่ห้ออะไรพี่
300,000จะมีหลายยี่ห้อนะครับมี Bell
อ๋อมีหลายยี่ห้อด้วย ฮะ
ก็คือตัวท็อปเขา HP 77เนี่ย
ครับ
FIA ก็จิมาตรฐานหนึ่งขยับขึ้นไปอีก
อ่า
เป็น FIA ระดับเดียวกับ F1 อ่ะ
ครับ
ถ้า F1 ใช้ FIA 8860 ตัวนี้นะครับ
อ๋อคือ FIA มันก็จะมีแบ่งเลเวลของ
แล้วก็
FIA ด้วยอืม
ใช่อย่างที่เราซื้อกันเนี่ยก็ 8859
ครับ
ก็เป็นตัวล่างลงมา
อืม
ถ้าเป็นขยับสูงขึ้นไปก็คือรถมันเร็วขึ้นแรงขึ้นเงี้ย
ครับ
หมวกก็ต้องแข็งแรงขึ้นอีก
อ๋อ
ชิวหน้าเนี่ยก็จะเล็กเล็กลงมาอีก
ครับ
เพราะว่าเพิ่มความแข็งแรงของหมวกกันน็อก
อืม
อย่างว่าชิวเราเนี่ยว่าเล็กแล้วนะก็คือยังกว้างอยู่
ครับ ครับ
ยังไม่แข็งแรงเท่าตัว 8860
อ๋อพอชิวมันจะแคบความแข็งแรงก็ยิ่งเยอะ
เพิ่มขึ้นอีกครับวัสดุก็คนละตัว
อ๋อ ครับ อ่าซึ่งอันนั้นคือเป็นการแข่งขันอีกประเภทหนึ่งแล้ว
ก็คือเป็นอีกเกรดหนึ่งของ FIA ขึ้นไปไอตัวบนสุดละไม่มีสูงกว่านี้แล้วใช้ได้แข่งถึง
ครับ อืม
F1
ครับ
รถ GT3 อะไรเงี้ย
อ๋อที่เราเห็นไงว่าหมวกยิ่งแพงคือมันยิ่งไปแข่งรายการแข่งขันแรงๆได้เออนะก็มันก็มีหลาย detail แล้วนอกเหนือจากหมวกมันก็จะมี balaclava
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็บังคับว่าต้องใส่ว่าต้องใช้
ถ้าเป็นรายการมาตรฐานคือต้องมี
ครับ
ต้องใส่
balaclava คือตัว คือเหมือนไอ้โม่งนะเออเหมือนไอ้โม่งแต่มันเป็นกันไฟเหมือนกัน
ใช่ครับ FIA เหมือนกัน
นะครับ แล้วก็จะมีฮานเนี่ยเมื่อก่อนผมไม่รู้จักเลย
อืม
จนมาเหมือนเราเห็นอุบัติเหตุแรงๆที่ผ่านมาที่สนามแก่งกระจาน
อืม อืม
โหกลายเป็นว่าทุกคนจะต้องแบบต้องหันมาใช้แล้ว
ใช่เป็นอุปกรณ์สำคัญในการแข่งรถอ่ะ
ครับฮานคือตัวอะไรพี่จริงๆแล้วถ้าเป็นศัพท์เรียกของมันจริงๆแล้ว
ก็ย่อมาจาก Head and Neck Support เลยนะครับ
ครับ
ก็คือป้องกันเขาเรียกว่าศีรษะนะครับแล้วก็คอ
อืม
เวลา ถ้าเป็นรถแข่งที่เป็นรถแข่งเนี่ยนะครับเขาจะเป็นเบาะแบบ
หูกว้างใช่ไหมพี่
เรียกว่าหูกวางอ่ะก็คือมันมีปีกนะครับเวลารับแรงเวลาเราเข้ากำแพงใช่ไหม
ครับ
ศีรษะเราก็มีหมวกกันน็อก แล้วก็มี belt ยึดอยู่ใช่ไหมครับเวลาเราเข้ากำแพงมันก็จะตึ้งตึ้งอยู่ในกรอบแต่ด้านหน้ายังโล่งอยู่
ครับ อ่า
ฮานเข้ามาปิดตรงนี้แหละก็คือชนข้างหน้าเนี่ยชนข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยฮานจะเป็นตัว ล็อกบ่าล็อกไหล่เราไว้แล้วก็กะหมวกกันน็อกไม่ให้เรา หัวเรา
ไปข้างหน้า
ก๊อกไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
เพราะจริงๆอ่ะเขาบอกเลยนะว่าการที่ไปอย่างเงี้ยแรงๆอ่ะ
ใช่คอหัก
กระดูกคอหัก
คอหัก
มีอุบัติเหตุที่มีผู้เสียชีวิตจากการเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับอย่างด้านข้างก็คืออย่างที่บอกไปมีปีกนะครับส่วนหน้าหลังเนี่ยก็คือใช้ตัวฮานเป็นตัวช่วยเพราะว่าฮานเนี่ยมันจะล็อกเดี๋ยวพอใครเคยไปดูการแข่งขันจะเห็นว่าตัวฮานจะมีเชือกที่ล็อกกับตัวหมวกอีกทีหนึ่งไม่ให้หัวเราขยับหน้าหลังได้
ใช่ ใช่ อืม อืม อืม
สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าการถูกชนจากด้านหน้าด้านหลังหรือว่าการที่เราปั้งเข้าไปกำแพงเงี้ยอันนี้ยังไปข้างหลังเนาะ
อืม เวลาจังหวะเรา ชน barrier ชนรถคันอื่นอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
มันจะเป็นโมเมนตัมอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
ไอ้ศีรษะเราเนี่ยฮานจะดึงไว้ไม่ให้มันองศามันเกินที่ร่างกายเรารับได้อ่ะ
ครับ ครับ
อืม
บางคนบอกว่าอยากให้มันสบายหลวมๆหน่อยอันนั้นก็ไม่ปลอดภัย
ฮานมันจะมีหลายไซส์ไซส์มาตรฐานของฮานเนี่ยก็คือไอ้สายเนี่ย
ระยะ อ๋อ ครับ
มันก็คือ10 18 นิ้วนะครับระยะเนี้ยเขาคิดว่าเหมาะสมแล้วในการรักษาระดับศีรษะเนี่ยไม่ให้มัน
อืม
พับกับคอเนี่ยอันเนี้ยเหมาะสมแล้วมันจะมี19 นิ้ว17 นิ้วอย่างเงี้ยซึ่ง แล้วแต่คนชอบดีกว่าแต่ เท่าที่ขายมาก็คืออันเนี้ยเหมาะสมสุด
ปลอดภัยสุด
ครับ
ระยะปลอดภัยมีระยะปลอดภัยด้วยนะครับโอเคแล้วก็จะมีชุด
อืม ครับ
นี่ชุดแข่งเราจะเห็นกันหลากหลาย
อืม
นะครับจริงๆชุดแข่งมีมาตรฐานอะไรยังไงไหมพี่มันแตกต่างกันบ้างปะ
ก็เหมือนกันครับ ก็มี FIA อย่างเงี้ยอันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ FIA นะครับเป็นตัวปัจจุบันละ
ด้านหลัง
รุ่นใหม่เขาก็ขึ้นด้วย DC เนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเป็นอันเก่าก็เป็น
อืม
RS นะครับ อันเก่าคืออย่างนี้ อันเก่าเป็น RS เห็นไหมฮะ
แต่ก็ยังใช้แข่งขันในปัจจุบันของบ้านเราได้ใช่ไหมพี่
คือจริงๆอ่ะถ้าคุยกันจริงๆก็คือตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยปี 2024 เนี่ยเขาเป็นมาตรฐานนี้หมดแล้ว
อ๋อ
มาตรฐานนี้ก็คือ จะกำหนดเป็น FIA 10 ปีนะครับ ก็คือ
ครับ หมด3ปีนี่เลย 32
ใช่ ชุดนี้อาจจะเป็นชุดของปีสัก22แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าอันเก่าก็จะเป็น FIA ตัวเขาเรียก5 ปีนะครับ ก็
แต่ในหลายรายการเนี่ยหรือบางคนแบบว่ารายการไม่ได้แข่งใหญ่หรือเป็นพวกคาขับ
อืม
พวกนี้คือสามารถใช้ได้แล้วก็คือคุณสมบัติของเรื่องของการกันไฟอะไรต่างๆเนี่ยตัวชุดก็ยังรองรับได้อยู่
ถ้า FIA อย่างเงี้ยใช่ก็เป็นชุดใหม่นี่แหละครับเพียงแต่ว่าถ้ารายการที่เขาตรวจจริงๆอ่ะก็คือตัวเนี้ยก็คือแข่งไม่ได้แล้วมันหมดอายุนะครับ
ครับ ถ้ารายการใหญ่ที่เขาตรวจนะคือใช้ไม่ได้
แต่ถามว่ามันยังกันไฟได้ไหมก็เหมือนชุดทั่วไปอะครับกันไฟได้ปกติ
อืม ครับพี่โอครับผมเห็นมาตรฐานอีกมาตรฐานหนึ่งก็คืออันนี้เขาจะมี เป็น SFI
ใช่ใช่
นะครับ อันนี้เนี่ยเหมือนกับ FIA ไหมพี่
อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของฝั่งอเมริกาเขาใช้กันนะครับ
ครับ
เป็นภาคกันไฟเหมือนกันก็มีเลเวลของเขาเหมือนกันอันนี้เป็นเลเวลเริ่มต้นนะฮะแล้วก็ราคาก็จะไม่แพง
อ๋อ ครับ ครับ
แต่
ถูกกว่า FIA ไหมพี่
ถูกกว่าครับถูกกว่าแต่ว่ามันไม่
อ๋อ
แพร่หลายเท่า FIA นะครับ
ครับ
FIA เขาใช้ทั่วโลก อันนี้ก็นิยมฝั่งอเมริกา
แสดงว่าบางรายการการแข่งขันก็คือไม่สามารถใช้
ถ้ารายการที่มันเป็นมาตรฐานสากลระดับโลกนะครับเขาก็ใช้มาตรฐาน
ครับ
FIA กัน
อ๋ออะไรอย่างบ้านเราอันนี้ในนามที่พี่โอเป็นนักแข่งอย่างSFI
อืม
ตัวเนี้ยครับในบ้านเราใช้แข่งขันได้ไหมพี่
รายการบ้านเราก็ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นมาตรฐานจริงๆอ่ะเขาก็จะ
ครับ
FIA เป็นหลักนะครับ
ก็คืออิง FIA
ถ้าเป็น SFI อย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีป้าย
ครับ
FIA อย่างที่ดูเมื่อกี้
ครับ
ก็ไม่ได้
แล้วเราจะเห็นเยอะๆผมเห็น SFI เนี่ยจะอยู่กับพวกรถคาร์ทโกคาร์ทอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมพี่อันนี้ปะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคาร์ดก็จะเป็น FIA อีกตัวหนึ่ง
อ๋อเป็น FIA เหมือนกัน
FIA ของคาร์ดเขาไม่ได้เกี่ยวกับรถยนต์
อ๋อแต่ก็เป็น FIA เหมือนกัน
อ่าผ้าก็จะไม่ให้กันไฟก็จะเป็นผ้าของ FIA ของคาร์ดเขาอะครับ
ครับ
FIA ก็จะแยกกัน
ราคาพี่ถ้าเกิดเป็นชุดแข่งนี่ราคาเริ่มต้นอยู่เท่าไหร่ครับ
ถ้าไม่ FIA ก็เริ่มกันประมาณ6,000
ครับ
FIA ก็เริ่มกันประมาณสัก25,000 30,000
25,000 นะครับโดยประมาณก็ประมาณนี้จริงๆนอกเหนือจากนี้ก็จะมีรองเท้า
ครับ อืม
ก็จะเป็นรองเท้าที่แบบว่าใช้สำหรับการแข่งขันส้นเนี่ยมันจะเป็นส้นแบบ เรียบๆเนาะ นะครับอย่างรองเท้าพี่ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม ทั่วไปก็10,000 FIA ก็ประมาณ15,000
ราคารองเท้าก็ไม่เท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ง่ายๆเลยถ้าเกิดใครจะแข่งแล้วเอาให้ครบๆเนี่ย ต้องกำมาประมาณขั้นต่ำก็ได้ประมาณ100,000นะพี่
ใช่ใช่
กำลังสวยๆกำลังสวยแล้วบอกว่าได้ของค่อนข้างครบมันจะมี
FIA ก็ประมาณแสนขึ้นไปอ่ะ
underwear อีก
อืม
ชุดข้างในอีกแล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเราถ้าปัจจัยเยอะจะขยับไปตัวสูงๆเลยมันก็ปลอดภัยกว่าแล้วก็แข่งได้หลายรุ่นหลายรายการมากกว่า
ใช่ ครับ
นะครับอย่างรองเท้าพี่มันช่วย support เราเรื่องอะไรบ้าง
รองเท้าแข่งรถก็จะเป็นพื้นบางนะครับ
ครับ
ส้นเท้าก็ จะไม่มีส้นอ่ะคือเวลาเราเนี่ย heel and toe อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะคล่องกว่าแล้วมันก็จะเบา เราก็จะหุ้มข้อเวลาเราแข่งก็ป้องกันข้อเท้าเราเวลาชนก็
ฮะ
มีอะไรช่วยไม่ให้ข้อเท้ามันเจ็บแพลงอะไรเงี้ย
ครับของพี่มีขายของที่เป็นยี่ห้อพี่เป็นยี่ห้ออะไรบ้างพี่
ก็มี OMP Sparco Alpine Star
หลักๆครับ
Bell Ally Stilo อะไรเงี้ยครับที่มันเกี่ยวกับรถแข่งอ่ะก็คือขายหมดแหละ
ครับ สั่งได้ไหมพี่สมมุติถ้าแบบบางตัวลูกค้าอาจจะบอกเห็นจากเมืองนอกมามีเมืองนอก
ได้ครับ
สั่งได้ด้วย pre-order ได้
ได้ได้หมดครับ
นะครับแล้วก็มีให้เช่าด้วย
ครับ
นะครับสมมุติถ้าใครบอกว่ายังไม่อยากซื้อซะทีเดียวนะครับอยากที่จะมาลองเช่าแล้วเราไปลองขับเล่นดูก่อน
อืม อืม
ถ้าพอมันโอเคแล้วค่อยมาซื้อที่หลังก็ได้นะครับราคาเช่าเริ่มต้นพี่
อืม ได้ FA ก็เช่าก็อีเวนต์หนึ่งก็3,000
ครับ 3,000 นี่มีอะไรบ้างพี่
ก็มีชุด
ชุด
ถ้าจะเอา option อื่นก็หมวกกันน็อกก็3,000
โอ้ก็ไม่แพง
ครับ
นะครับลองก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ย
อืม
ขับครั้งเดียวแล้วถอดใจเลยก็มี
ใช่บางคนไม่ชอบ บางคนไม่ชอบก็มี
<laughs> ไม่ใช่ทาง
ครับ
นะครับโอเควันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูในเรื่องของชุดแข่งนะครับแต่รายละเอียดเนี่ยมันมี detail ที่ลงไปลึกมากๆนะครับใครอยากได้รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถมาหาพี่เขาได้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
รามอินทรา39แยก3ครับ
ครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทักมาหาพี่หรือว่ามาดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพวกชุดแข่งสามารถติดตามพี่ได้ที่ไหนครับ
อืม ก็ Facebook นะครับ แฟนเพจนะครับ Racing Garage ครับ
ครับโอเคก็ติดตามพี่ก็ได้พี่โอนะครับโอเควันนี้ขอบคุณพี่โอมากครับก็มาซื้อของนะครับแล้วก็ได้รายละเอียดจากพี่โอด้วยนะครับสำหรับใครที่มีความฝันนะฮะว่าอยากจะเป็นนักแข่งหรือว่าอยากจะมีอุปกรณ์เก็บไว้เท่ๆก็ได้บางคนเนี่ยผมเห็นนะไปตามบ้านพี่ๆหลายคนมีอุปกรณ์มีหมวกมีชุดแข่งรองเท้าแข่งถามว่าแข่งไหมไม่ได้แข่ง
ครับขอบคุณครับ
<laughs> มีไว้ติดบ้านเฉยๆเท่ๆก็ได้แล้วก็พวกหมวกพวกนี้จริงๆอ่ะผมเห็นบางคนเขามีแบบเพ้นลายนะ ก็สามารถเอาไปเพ้นลายได้นะครับมาที่นี่ที่เดียวอ่ะคือมีครบทั้งอุปกรณ์แข่งที่เมื่อกี้เราพูดกันก็คือเป็นชุดใช่ไหมแล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้กับรถยนต์นะครับเนี่ยพวกอุปกรณ์ safety อะไรต่างๆจริงๆพี่เขามีหลายอย่างมากๆอย่างพวกตัวล็อกฝากระโปรงตัวแบบหูลากอะไรต่างๆมีเยอะอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของรถแข่งนะครับมีหมดเลยนะโอเควันนี้เราก็ต้องฝากเพื่อนๆไว้ด้วยใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยเดี๋ยวเราขอชำระเงินก่อนโอเคแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันว่าผมจะไปซ้อมที่ไหนนะครับจะไปแข่งที่ไหนรายการอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ เราดูนี่อันนี้เราชอบมากเลยยี่ห้ออะไร แล้วก็อันนี้เป็นตัวใหม่ GP7 เฮ้ยแต่อันนี้เหมือนจะแบบเหมือนมีรูดักอากาศเยอะกว่าหรือเปล่า แต่คล้ายๆนะคล้ายๆกันข้างหน้าตรงนี้เหมือนกันเลย เฮ้ยอันนี้เหมือนเบากว่าเล็กๆป่ะ แพงกว่ากันประมาณ 5,000